ผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่เป็นพระพิฆเนศเนี่ยเป็นความเชื่ออยู่แล้วใครๆก็เรื่องของการหนึ่งเลยครับเรื่องค้าขายเรื่องของการทำอะไร
ครับ ครับ เมตตามหานิยม
มหาเมตตามหานิยมเรื่องการแสดงเรื่องทุกอย่างมันอยู่ในศาสตร์ของพระพิฆเนศอยู่แล้ว
สติปัญญา เทพแห่งความสำเร็จ ใช่ ถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
คือคนถึงได้แบบว่า บูชากันแล้วก็สร้างพระพิฆเนศรูปองค์โตหลายๆที่ให้
ใช่ใช่ใช่
ใช่
คนไปกราบไหว้
เป็นองค์ปฐมองค์แรกนะ
ครับ
ใช่
ในการจะทำพิธีใดๆต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน
ใช่
ไม่ต้องเลยครับพี่กุดดี้ผมเข้ามาสะดุดตาเลยองค์พระพิฆเนศองค์เบลเลอร์เลย
ใช่ครับของจริงเอาจริงๆมันเป็นความ
ใช่พี่บอยก็มี
ครับ
เชื่อแล้วในศาสตร์ของผมคือต้องหันหน้า
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็มีหนูมีแก้วน้ำมีแบบโอ้โห
มุสิกะ
แล้วมาพี่ดีขึ้นไหมล่ะ
ดีครับ
เออ
คือผมเนี่ยโหเรื่องสายมูผมเชื่ออยู่แล้วพี่
ครับ อ่า
ครับ
จริงๆแล้วเรื่องสายมูเป็นเรื่องที่
ครับ
ก็เป็นความเชื่ออยู่แล้วเราเนี่ยนะไปโดนเขาเรียกว่าไปทำพิธีสักมือแล้วสักลายมือซะถึงจะได้
ครับ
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 อันนี้มาแต่อันเนี้ยคือมันได้แน่นอนครับ
ฮะ ครับ
อันนี้พิธีนะเขาแบบไปถึงอินเดีย
ครับ
ใช่ถูก
เลย ชมพูชวีปครับผู้ชม
ใช่ ชมพูนะชมพู
ผมอะเมื่อกี้เห็น
ครับ
เหรียญของพิฆเนศพี่
ครับผม
สวยงามมาก
ครับ
พี่แนะนำให้ผมหน่อยมันคืออะไรบ้างพี่
ก็คือเหรียญพระพิฆเนศเนี่ยเราสร้างขึ้นเพื่อเป็นการนำรายได้นะครับถวายกับวัดสุทธาวาสวิปัสสนาที่อยุธยา
ขนลุกเลยอะ อ่า
เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านจะนำไปสร้างมหาธาตุเจดีย์บารมี30ทัศเพราะว่าตอนนี้ท่านมีวัตถุมงคลคือพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระพุทธเจ้านะ
ครับพี่ ครับพี่
รับมาจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแล้ว
โอ้โห
เหลือแค่สร้างที่ตรงนี้เพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้มากราบไหว้บูชาระดมทุนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาสร้างเหรียญพระพิฆเนศแต่เหรียญพระพิฆเนศของเราเนี่ยจุดยอดคือเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ไปทำพิธีไกลถึงพาราณสีที่ประเทศอินเดีย
ครับ อ่าเข้าถึง
เข้าถึงเพราะว่าปกติเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพทางฮินดูใช่ไหมครับแล้วฮินดูเนี่ยเป็นเมืองที่ต้องบอกว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกนะ
อ่า ครับ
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 เหรียญเนี่ยเราก็เลยผลิตออกมาเพื่อทำพิธีทางฮินดูแบบถูกต้องตามหลักของศาสนาพราหมณ์เลยนะครับแล้วที่ที่เราไปทำเนี่ยต้องบอกว่าไปทำตรงปรำพิธี
อืม อ่า ครับพี่ ครับ
ที่
ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ทำพิธีคงคาอารตี
โอ้
แล้วที่สำคัญปรำเนี้ย ต้องเป็นวรรณะพราหมณ์ที่แบบวรรณะชั้นสูงในการทำพิธีข้อที่ 2คืออะไรไหมผมไปทำปรำพิธีเดียวกับนายกอินเดียนายกชินโซอาเบะ
ครับ โอ
ใช่
้
คือแบบสุดแล้วอะ
ขนลุกว่ะ
ไม่มีสุดอะไรกว่านี้แล้วพี่
ไม่มีที่สุดแล้ว
ไม่พิสูจน์แล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมอยากถามพี่นะ
ครับ
ครับ
คือไอเหรียญพวกเนี้ย
ฮะ
กับเหรียญพวกนี้มันต่างกันยังไงพี่
เนื้อครับเป็นที่เนื้อ
อ๋อเนื้อ
เนื้อเรามีหมดเลยตั้งแต่เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อ
ครับ
เออ
ทองแดง
เนื้อนวะ
เออ
เนื้อนวะ
อันไหนนวะนะพี่
นี่ครับนวะครับนวะมวลสาร
นวะ
นี่
ครับ
มวลสารของนวะ
อ๋อ
มวลสารสุดยากเอ้ยสุดยอด
ก็มี 9 อย่าง นะครับมีมวลสารที่เราไปทำพิธีคือไปกับทีมงาน7คนและแครี่ก็คือแบ่งน้ำหนักเนี่ยเพื่อเอามวลสารเนี่ยขึ้นไปกับทีมงาน
อ๋อ อืม ครับพี่
120 กว่าโลอ่ะพี่
ครับ
ประมาณนั้นนะ
นี่ผมชอบสีนี้เลยนี่
ครับ
สีนี้วัยรุ่นชอบครับ
อันนี้ อันนี้คืออะไรฮะ
เป็นทองแดงผิวลุ้งครับพี่
ทองแดงผิวลุ้ง
ผิวลุงนะครับนี่
คือจริงๆทั้งหมดเนี่ยนะครับราคาในการบูชาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเริ่มต้นที่
เออมีไงเริ่มต้นไงพี่
9 บาท
199 299 399
โอ้อันไหนบ้างอันไหนบ้าง
นี่199ครับ
โอ้โอเคครับพี่ผมขอเช่าองค์ได้ไหมอันนี้ผมเช่าเลยพี่
199 คือเหน็บไว้ในกระเป๋า
ได้ครับพี่
ผมชอบเลยนะ
โอนเลยครับโอนเลยครับ
อ้าวจัดการเลยพี่
โอนเข้าเพจเลย
ที่รักโอนตังค์ด้วย
แต่ตอนนี้เรามีใบจองนะสำหรับพิธีที่เรากำลังจะทำพุทธาภิเษกหลังจากจองได้ประมาณ
ต่อ
30% แล้วเราถึงจะทำพิธีพุทธาภิเษกอันนี้
ครับ
อัน
ทองคำ
เออนี่ทองแท้เหรอ
ครับ
ครับ
เป็นทองแท้2บาทกว่า
อันนี้เท่าไหร่พี่
999บาท
อยู่ประมาณเนื้อทองคำเท่าไหร่ฮะ
99,999 เรามีอยู่ 19 องค์
ประมาณ 2 บาทครับ
เนื้อทองคำ 2 บาทกว่า
2 บาทโอ้
ใช่ครับ แล้วก็มีเป็นลงยาเป็นเนื้อบอลเงินลงยาประจำสีวันเกิด
ครับ ครับพี่
สามกษัตริย์บอลทองลงยาประจำสีวันเกิดที่เห็นมาเนี่ยทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
รายได้นะครับอย่างที่บอกว่าเราจะนำไปถวายในการสร้างมหาธาตุเจดีย์บารมี 30 ทัศของท่านเจ้าคุณรักอนาลโยนั่นเองนะครับเป็นเจ้าอาวาสที่วัด
อืม ครับ ลูกค้าสนใจครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่นี่
เดี๋ยว ได้ข่าวว่า
แล้วก็โหลูกค้ามองครับ
ได้ข่าวว่าพี่บอยชอบสีส้มไหมอะครับ
ครับสีส้มมาแรงครับ
นี่
รักเธอทั้งใจครับ
พี่
แทบจะจองหมดแล้วนะตั้งแต่จะเป็นนายกนะฮะโอ้โห
จะเกิดวันจันทร์หรือวันไหนก็สีส้มหมดเลยนะ
ถูกครับถูกครับ
และที่สำคัญนะถ้าคุณรักไม่ธรรมดาเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของเกจิอาจารย์ดังในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อรวย
โอ้
โอ้
หลวงปู่หงหลวงพ่อคูณ
นะฮะ อ่า
หลวงพ่อเพี้ยน
เออ
ครับ
หลวงปู่เจือแล้วมีเหล็กจานเนี่ยประมาณ14องค์ครูบาบุญ
อ่า
ใช่
ชุ่มอะไรเนี่ยนะเขามีหมดเลยหมายความว่าเป็นการยืนยันว่าท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของการเรียนยันอักขระเรียนในเรื่องของศาสตร์ต่างๆ
ครับ
ครับ
ที่เกี่ยวกับทางนี้เลยโดยตรง
สุดครับเอาจริง
ดังมากคือตอนนั้นไปปลุกเสกจตุคามบนเครื่องบิน F-16 อ่ะ
อ่า
เครื่องบินรบอ่ะ
อ่า
เนี่ยจตุคาม9นครแล้วยังไม่ทันครบนครที่9เลยปล่อยให้บูชาหมดแล้ว
ใช่ หมดแล้ว
โอ
ยอดหมด
คิดดูว่าท่าน
้
ยอดเต็ม
ดังขนาดไหน
เชสนะครับผู้ชม
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งเทวาภิเษกดีและพุทธาภิเษกดีฝากกันด้วยนะครับสำหรับเหรียญพระพิฆเนศรุ่นเจ้าทรัพย์2แผ่นดินครับ
เช
ชูเลขสอง
ส